สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JA Service นะครับวันนี้ก็จะมาทำการติดตั้งแอร์นะครับคือผมจะติดตั้งแอร์บนนี้นะครับนี่ครับตอนนี้ผมก็ได้เตรียมอุปกรณ์เพื่อจะทำการติดตั้งนะครับก็จะมีอุปกรณ์ติดตั้งนะครับพวกรางครอบเครื่องไม้เครื่องมือนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ขึ้นไปดูข้างบนกันเลยครับวันนี้ผมมาติดแอร์ยี่ห้อ Sharp เดี๋ยวมาดูยี่ห้อ Sharp เป็นยังไงมั่งก็จะประมาณนี้นะครับแอร์ Sharp เป็น inverter นะครับมาดูรอบๆนะครับหน้าตาจะเป็นยังไงอันนี้ก็จะเป็นแผงทองแดงนะครับแอร์ใหม่นะครับคือจะมีท่อแถมมาสี่เมตรนะครับเนี่ยครับมาดูคอยเย็นกันครับหน้าตาเป็นยังไงครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับมาดูด้านหน้ากัน เป็นแอร์ inverter ครับขนาด บี ที ยู ดูตรงนี้นะครับขนาด บี ที ยู นะครับ นี่นะครับหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูพื้นที่การติดตั้งนะครับ มาดูด้านในกันก่อนนี่ครับดูด้านในเต็มๆเลยนะครับ อ่าก็คือผมจะติดไปตรงนี้นะครับก็จะเดินท่อออกด้านหลังนะครับ ออกมาตรงนี้ลงลงมาตรงนี้นะครับก็เดินอ้อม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 มาอย่างนี้ครับแล้วก็มาติดนี้นะครับคอยร้อนคอยร้อนผมจะตั้งไว้ตรงนี้นะครับโอเคครับตอนนี้ทีมงานก็ได้เตรียมอุปกรณ์ทำการติดตั้งนะครับผมเดี๋ยวเรามารับชมวิธีการติดตั้งแบบเต็มๆได้เลยนะครับก่อนที่จะไปรับชมคลิปเต็มๆฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปตัดตอนที่ติดตั้งเลยนะครับโอเค ไปเลย โอเคครับผมก็จะทำการติดคอยเย็นไว้ตรงนู้นนะครับเดี๋ยวมาดูข้างบนอันนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะครับห้องนอนจะอยู่สูงหน่อยนะครับผมจะติดแอร์คอยเย็นไว้ตรงนี้เพื่อจะให้ความเย็นระบายทั่วห้องจะใช้ความเย็นข้างบนก็ได้ด้วยข้างล่างก็ได้ด้วยคือแอร์ตัวเนี้ย ขนาด สองหมื่นสองพัน เนาะ สองหมื่นสองพัน บี ที ยู ก็ติดไว้สูงๆแบบนี้เลยเดี๋ยวเรามารับชมคลิปกันต่อเลยนะก่อนที่จะไปรับชมคลิปฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับโอเคครับ รับชมต่อเลยครับโอเคนะครับตอนนี้ผมก็เจาะรูออกข้างนอกนะครับจะเอาท่อแอร์ออกไปด้านหลังนะครับเจาะออกไปแล้วก็เดินลงมาไปติดจัมป์คอยร้อนเสร็จครับ แป๊บเดียว ตอนนี้นะครับถึงขั้นตอนการเดินท่อนะครับตอนนี้ผมก็ได้เดินรางลงมาแล้วเดินรางลงมาแบบนี้นะครับแล้วก็จะเดินต่อไปอย่างนี้ครับเดินมาอย่างเงี้ยตาม ตามรอยตามตามนี้เลยตามคานนี้เลย ก็โค้งเข้าคอยร้อนตรงนี้เลยนะครับลูกค้าก็คือต้องการคอยร้อนไว้ตรงนี้นะอุปกรณ์ของแถมนะทางเรามีให้นะครับก็จะมีรางครอบให้นะครับก็คือแอร์ใหม่เขาจะไม่มีมาให้นะครับทุกคนรางครอบนะครับหนึ่งนะครับแล้วก็เบเกอร์ชุดหนึ่งนะครับแล้วก็ท่อน้ำแล้วก็สายไฟนะครับที่จะมีแถมให้นะครับผม แอร์ใหม่ไม่มีมานะครับจะมีมาแค่ท่อนะครับสี่เมตรแบบนี้นะครับสี่เมตรแบบนี้เลยแล้ววันนี้นะครับผมมาเจอหน้างานที่ท่อเกินสี่เมตรนะครับสี่เมตรก็คือเขาจะเดินมาแค่นี้ครับทางท่อผมก็คิดตังค์เพิ่มนะครับราคาท่อเพิ่มนะครับผมจะคิดไปเมตรละห้าร้อยบาทครับ โม้ครับไปถึงห้าร้อยนะครับประมาณนี้ครับหน้างานออกมาประมาณนี้เดี๋ยวมาดูคอยเย็นที่ติดไปแล้วบางส่วนนะครับและนี่ก็จะเป็นคอยเย็นที่ผมทำการติดตั้งไว้แล้วนะครับผมจะใช้ความเย็นภายในห้องชั้นนี้ด้วยชั้นบนด้วยชั้นบนจะเป็นห้องนอนนะครับก็จะใช้ความเย็นทั้งหมดในห้องนี้นะครับก็ผมก็ได้เลือกตำแหน่งไว้ตรงนี้ที่เหมาะสมที่สุดแล้วนะครับสำหรับห้องตรงนี้นะครับใจจริงอ่ะผมอยากได้ฝั่งนี้นะครับแต่มันติดไม่ได้ครับมันจะเป็นกระจกนะครับพอติดเสร็จเดี๋ยวเรามา test แอร์ที่ติดไปนี้จะเย็นหรือเปล่านะครับแล้วก็จะสวยงามแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จกันเลยนะครับแอร์ยี่ห้อเนี่ยจะเย็นแค่ไหนนะครับจริงๆน่าจะเย็นนะครับที่ผ่านมาก็คือติดแล้วมันจะเย็นทุกตัวนะครับแต่ห้องนี้ก็น่าจะเสี่ยงนะครับมันเป็นกระจกนะครับแล้วแอร์มันแค่ขนาดขนาด สองหมื่นสองพัน บี ที ยู นะครับมันเป็นอินเวอร์เตอร์นะครับหลายคนที่กำลังจะเลือกซื้อแอร์นะครับจะเลือกแอร์แล้วผมรีวิวให้ดูเลยแอร์ยี่ห้อ SHARP จะเป็นยังไงจะดีแค่ไหนนะครับเดี๋ยวมาดู แบบใกล้ชิดเลยนะครับดูใกล้ๆเลยนะครับเดี๋ยวผมมารีวิวกันเลย อันนี้ก็จะเป็น แอร์ SHARP ขนาด สองหมื่นสองพัน บี ที ยู นะครับมันก็ไม่ใหญ่มากนะครับประมาณแปดสิบเซนได้ครับ ค่าไฟนะครับก็จะกินไฟอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย ต่อปีนะครับเราเตรียมตังค์ไว้เลย หนึ่งหมื่นสามพัน ใช้ได้ปีหนึ่งครับ หนึ่งหมื่นสามพัน เตรียมตังค์ไว้เลยจ่ายค่าไฟเลย หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับโอเคเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการติดตั้งตัวนี้ให้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะมา test กันอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวเราตัดไปที่ตอนเสร็จกันเลยนะครับแล้วเรามา test กันโอเคไปเลย ตอนนี้ผมก็ได้ทำการติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเหลือแต่ main ไฟนะครับเรามาดูดูรายละเอียดในการติดตั้งครับเดินท่อมาอย่างนี้นะครับเดินเดินเดินลงมาเข้าคอยร้อนอย่างนี้นะครับตอนนี้ก็เดินท่อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับมาดูครับสวยงามไหมครับตอนนี้ก็จะทำการ vac ระบบน้ำยานะครับ vacuum เพื่อจะดูดอากาศภายในระบบออกนะครับเรามาเริ่มทำการ vacuum กันเลยนะครับไฟก็จะทำการต่อ main ไฟที่คอยเย็นนะตอนนี้บ้านนอกดาวตรงนี้ยังไม่มีไฟมานะครับวันนี้ก็ไม่น่าจะได้ test ครับไม่ test ครับวันนี้ไม่ได้ test วันนี้ผมก็จะติดตั้งไว้แบบนี้ก่อนนะเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ตอนนี้ก็คือเสร็จแล้วครับเดี๋ยวผมจะถ่ายเป็นแบบว่าสวยๆนะครับเป็น vlog สวยๆเลยถ่ายกันเลยครับถ่ายเลยโอเค โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะสำหรับงานติดตั้งเครื่องปรับอากาศครับฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามกดระฆังให้ด้วยครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม